จะเป็นนักเรียนนะคะระดับมัธยมปลาย โดยนางสาวนาตาลีนะคะ ธงชาติ ธงชาติตรง
และขบวนธงนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยธงชาติธงประจำโรงเรียนและธงประจำสีนะ
In our school, we come with color banner, color flags, and continue with our orange the mayor.
用橙色。我们的橙队举着横幅作为第一方阵，引领各队方阵。
เวอร์แต่ละแฉกนะคะเขาก็จะมีความหมายแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นความหวังความศรัทธาความรักและความโชคโชคดี
Today, our mayor
ค่ะขบวนสีเหลืองของเรานะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอียิปต์นั่น
สีเราค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของอียิปต์ค่ะ นั่นก็คือพีระมิดนั่นเองค่ะ โดยพีระมิดนะคะ แสดงถึงความเก่งความสามารถของคนในสมัยก่อน ที่ถึงแม้ว่าจะไม่มีอุปกรณ์ถึงทุกวันนี้ แต่ว่าก็ยังสามารถ
นะคะดรัมเมเยอร์สุดสวยสุดหล่อของเรา และ แต่ละสีนะคะเตรียมตัวมาเป็น
สวยงาม
เชียร์ลีดเดอร์สีฟ้านะคะตามด้วย ทีมเจ้าหญิงเจ้าชาย โอ้ หล่อๆนะคะ Blue Heaven
พระคุณท่านนายกเมืองพัทยาเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาเสียสละเวลาอันมีค่าสามัคคีมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน สี่ เพื่อต่อต้านยาเสพติด การแข่งขันกีฬาสีประกอบด้วยคณะสีสี่สีมาแล้วนั้น บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลและเลิกแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กำลังใจให้แก่นักกีฬาและผู้ที่เกี่ยวข้องสืบต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเรียนท่าน ผู้บริหารการศึกษานักกีฬาทุกคนจงระลึก
นักกีฬาทุกคนจงระลึกให้ ไว้เสมอว่า
ไว้เสมอว่า
เราเป็นนักกีฬาสมัครเล่น
เราเป็นนักกีฬาสมัครเล่น
เราเล่นเพื่อสุขภาพ
เราเล่นเพื่อสุขภาพ
โดยมีผลพลอยได้ก็คือ
โดยมีผลพลอยได้ก็คือชนะก็จะตามมาอย่างแน่นอน ในครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ทุกคนก็คงยังต้องระวังตัว กันอยู่นะครับ ก็คิดว่าวันนี้สำคัญมากกว่านั้นก็คือการมีความรักความสามัคคีในหมู่คณะในสถาบันนะครับ ต้องขอชื่นชมคณาจารย์และที่สำคัญที่สุดก็คือนักเรียนนะครับที่วันนี้ได้ได้คนเลิกแล้วนะครับกับผมได้ขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในของโรงเรียนมารีวิทย์ประจำ
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับ เออ
จะแข่งขันกีฬาด้วยน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย จะปฏิบัติตนเป็นนักกีฬานักกีฬาที่ดีอย่างถูกต้อง
เนี่ยโอ้โห จัดเต็มนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้ อันนี้เป็นรถที่ประกอบสร้างขึ้นมานะคะ
ฟ้าด้วยนะครับ
เพราะว่าพี่เขาเป็นตัวแทนของสีฟ้านั่นเองนะคะ
และตอนนี้นะครับนักกีฬาคบเพลิงของเรา
ได้รับไฟ
ได้รับไฟจากท่านประธานไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สร้างของน้องตั๊กนะคะ โดยผู้ขับคือคุณแม่สกุณานะคะ
คุณแม่เป็นคนขับนะฮะ
ถือเป็นการเปิดกีฬาสี ปีแรกหลังจากหายจากโควิดมา
ตอนนี้
ยิ้มยิ้มด้วยนะคะ
นักกีฬาคบเพลิงของเรา
รู้สึกเกรงแล้วนะตอนนี้
ใช่